สวัสดีครับ อยู่กับช่องนาท่งน้อยค่อยๆเฮ็ดครับ เสาร์นี้หนึ่งเมษายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ พามาเบิ่ง หญ้ายามมื้อเช้าครับหญ้าอัปเดต หญ้าแพงโกลากันครับที่หลังจากที่ปลูกมาหนึ่งเดือนครับว่าเป็นจั่งใดเนาะ มาเบิ่งกันครับหม้องที่ปลูกใหม่ ปลูกได้ประมาณเดือนกว่าๆนี่ครับกว่านิดๆเดือนหนึ่งตีเป็นเดือนหนึ่งซะ นี่ครับ ก็จะได้ใส่ปุ๋ย เริ่มเขียวให้เห็นแล้วครับยาว นี่ สิเริ่มเลื่อยเริ่มหยังแล้วครับ นะครับเป็นแปลงที่ปลูก ไถปลูกไหมครับ ถือว่าได้ผลครับ ดีครับเกิดดีอยู่ แม่นบ่หนาคักกะถือว่าปลูกในยามแล้งเนาะครับเนาะ ถือว่าผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ นะครับอีกจักหน่อยก็สิได้ใส่ปุ๋ยใส่น้ำอีกครับเพราะว่า สิเพิ่นยาวกว่านี้กันครับ พามาเอฟอัปเดตกันเนาะครับเนาะ อายุหนึ่งเดือนครับเดือนกว่าๆหน่อยๆเดือนบ่กี่มื้อ ขึ้นมาได้ขนาดนี้เขียวดีแล้วครับ นี่ ก็ถือว่า งามอยู่ครับ แต่ตอนลงหน้าคงสิมี บ้านเขานี่คงสิมีหญ้าให้งัวได้กินครับ นี่เนาะ อัปเดตสู่กันเบิ่งครับ ว่าปลูกยามแล้งเป็นจั่งใด ไปเปิดครับป่าหญ้าบัด เช้าๆครับมาเบิ่งยามมื้อเช้าครับหมอกลงครับ หมอกแห้งหน่อย พอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยใส่หยังเข้าไปก็น่าสิดีขึ้นครับ ยาวกว่านี้ครับ อัปเดตให้เบิ่งกันครับล่าสุดเลย ตอนเช้าครับ ยังถือว่าซุ่มอยู่ครับฝนตกตั้งแต่ฝนตกมา นี่ สองสามมือมาหันนี่ครับ พักกระเว้นอากาศร้อนแห้งเลยครับ ส้มที่ตัดออกครับนี่หนาขึ้นมาแล้ว ตัดเราก็บ้านปุ๋ยเลย อันนี้ก็เริ่มสิขึ้นครับนี่ตัดไม้ให้ง่วง สองสามมือก่อนนี่ครับ พอเพิ่งตัดให้งัวอยู่ แปลงนี้กำลังขึ้น ครับ อัปเดตกันให้เบิ่งครับยามมื้อเช้าครับอากาศเย็นๆ อากาศเย็นสบายอยู่ครับช่วงเช้า สวยมากกะนาสีฮ้อนแล้วครับเดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์แล้วครับ พามาเบิ่งยามมื้อเช้าครับเนี่ยอาทิตย์กำลังขึ้น มาเบิ่งมาเบิ่ง น่าจะรอดตายอยู่ครับ เช้านี้ก็บ่มีหยังหลายครับมาเบิ่งมาอัปเดตหญ้ากันส่ำนี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งกันอยากให้เบิ่งอยากให้เห็นว่า อายุหญ้า เดือนหนึ่งเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะหลังจากที่ปลูกมา ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม สวัสดีครับ